On The Walking Dead.
Shut up, Carly. Ugh, I've heard enough out of you.
Now, what the fuck's the problem?
Just get in. Figure out what to do with you.
I was trying to protect all of us.
Holy shit! She's stealing the R V!
I don't know much about you folks, but I can tell you as sure as the sun's gonna come up tomorrow that y'all keep going on like this, and that girl ain't gonna make it.
What do we do?
Give me the gun, kid. I'll do it. I think we should look for your parents.
Really?
Yeah, you need to know if they're okay and, well, if they're not, what happened to them.
I was the one giving the bandits supplies.
What?
It's all my fault.
We gotta jump!
What? No way!
Ah! Shit!
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need...
Who the fuck?
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
The Walking Dead อ่า สวัสดีครับคนดูครับกับ Channel SIRLODCHONG เหมือนเดิมครับกับผมนายช้างน้อยเป็นคนเล่นนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคนดูนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเล็กๆน้อยๆมาเรามากันต่อเลยจาก อี พี ที่แล้ว เรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่เนี่ย ตอนที่สี่ อันตรายจากทุกรอบด้าน ทำไมจ้องทำไมจะขโมยของเรา คืนอ่ะ
Can't I just hold it?
หนูถือมันได้ไหมอ่ะ อืมต้องพูด ทำไมไม่บอกกัน
Just for a little while. We're getting real close to where my mom and dad are.
อืมแค่แป๊บเดียว ก็ได้ตอนนี้เราเริ่มใกล้ที่พ่อแม่หนู อยู่บ้างแล้วบางทีเออ
Maybe I could...
อืม กดไม่ทัน
How's Omid?
โอมิดเป็นไงบ้าง
His leg's pretty bad.
I'm fine.
ขาเขาแย่มากเลยเฮ้ยผมไม่เป็นไร
You're not fine. You need to rest.
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าคุณเป็น
He needs to rest.
คุณต้องพักเขาต้องพักนะเข้าใจไหม เคนี่อีกไกลไหม
Kenny, how much farther to the riverfront?
กว่าจะถึงริมแม่น้ำอ่ะ
Should be just a few more blocks up ahead.
น่าจะเดิน ไปอีกไม่กี่ล็อกข้างหน้านี่เอง
And there'll be boats there?
แล้วมีเรืออยู่เปล่า
Sure as hell better be.
มันต้องมีสิ
There'll be boats.
มีสิ
Have to be.
มีเยอะ
Have to be.
ต้องมีเรือ
It's going to be okay. Kenny knows what he's doing.
เออมันต้องโอเคเคนนี่ก็รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่
What the hell?
อาเมนครับ ตีระฆังเปร่ง
Maybe this city's not so dead after.
บางทีเมืองนี้อาจจะไม่ได้ ล้างอย่างที่คิดนะ
Keep moving.
ไปกันต่อเถอะ
No one's ringing that bell.
ไม่มีใครสั่นระฆังนั่นหรอก
It's automatic. On a timer.
คงเป็นระบบ ออโตเมติกอะ
What kind of church bell goes off at twenty past the hour?
เอา ระฆัง โบสถ์บ้านไหนมึง ดังทุกยี่สิบนาทีวะไอเวน
Someone's up there!
มีคนอยู่บนนั้น
Are you sure?
แน่ใจเห รอ
I don't see anything.
ไม่เห็นนี่อืม
I know what I saw.
ฉัน พูดจริงบอกแล้วไง
I'm telling you there's someone up in that bell tower.
มีคนอยู่บนหอ ระฆัง ต่อมีคนรอดชีวิตอยู่ที่นี่แน่ๆเลย
Someone alive.
เฮ้ย ถ้าเป็นฉันถ้าฉันเป็นนายจะออกจาก ถนนนั้นเดี๋ยวนี้
I thought you said that thing didn't work.
ฉันว่าฉันจำได้ว่านายบอกว่าอันนี้มันพังไหมเหรอ แกเป็นใครวะเนี่ย
Hello?
ฮัลโหล
Hello? Are you there?
เฮ้ย อยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวแล้วไง ทำไมมาบอกเราวะ
What the hell was that?
อะไรวะ เนี่ย
Someone trying to fuck with us?
มีคนพยายาม ปั่นหัวพวกเราปะเนี่ย
It sounded more like a warning.
เออมันน่าจะเตือนมากกว่านะ
Ask not for whom
อย่าถามเลยว่าเป็นใครเป็นคนสั่ง ระฆัง
What are you yammering on about?
นายพูดว่าอะไร โอ้โหทำหน้าแบบนี้
It tolls for thee.
ระฆังมันเรียกพวกนี้มาละสิเอาละวะ เวละชิบหายแล้ว
Oh, fuck.
God damn it.
ให้ตายเถอะ
Run!
วิ่ง
Follow me!
ตามฉันมาด่วนเลย ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีเป็นแซนด์วิชเลยครับ ไป นี่ชาร์จชาร์จ โอ้ยเอาเวแล้วไง อ้อย
Kenny!
เคดี้ ขอโทษการไปก่อน
Little too close.
โอ้ย เกือบไปแล้ว
Don't you think?
ขอบคุณนะ เบน
No, man!
เวละช่วยไปหน่อยเอ่อ อืมจะบอกนะมันหนี
God damn it!
เวนเอ้ย เอาไม่มีเป้า ไม่ อืม อ่ะคือ
Hell out of here.
พาเธอไปจากที่นี่ เดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง โอ้โหไปยังชิวเฉียดเกือบโดนจับ
Move your asses!
วิ่งแล้ว เข้า
River Street's right up ahead!
River Street อยู่ตรงนั้นมันยังมีอีกอะดิเอาเวละ
Oh, give me a fucking break!
แม่งเอ้ยใจคอจะไม่ให้พักกันเลยไงเดี๋ยวก่อนชักหายไปไหนเนี่ย มันอยู่นู่นโอ้ย เออ
Shit, he's in trouble.
สวยแล้วเขากำลังแย่เราต้องช่วยเขานะท่ะ เออ
There's no time. We gotta go now.
ไม่มีเวลา แล้วเราต้องไปก่อนเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไร รีบไปเลย อ้าวเวรแล้วทิ้งช้างไว้นู่น มาถึงก็ตื่นเต้นเลยวะ
I'll get the door.
ฉันจะลองไปเปิดประตูดู อ้อ อ้าวเวรนั่นขาไม่เจ็บเอ้ยขาเจ็บดิ
You okay?
ไหวนะ
Uh, yeah.
เออ
Opened up your wound,
คุณทำให้แผลมันเปิดแล้วเนี่ยเลือดคุณออกด้วย
It's gonna get infected.
แย่ละแบบนี้
Gotta get him inside.
มันน่าจะติดเชื้อ
Clean him up.
เราต้องพาเขาเข้าไปข้างใน บ้านเพื่อรักษาแค่นี้
Kenny, how's that door coming?
Working on it, I'm working on it.
ประตูเป็นไงฉันกำลังหาพยายามอยู่นี่ไง
Work faster, would you?
เอ้ยทำให้มันเร็วหน่อยดิ
Long before those things outside figure out where
รีบหา ทางเดี๋ยวลองหาทางอื่นเลิก เถียงกันได้แล้วอย่ามึงจะเถียงกัน
you know you can smell blood.
Quit it, the pair of you.
พอทั้งคู่นั่นแหละ
Bring more of them down on us.
เดี๋ยวพวกผีดิบก็แห่กันมาพอดี
See if I can find
ฉันจะดูว่ามันมีทางอื่นอีกไหม ฉันจะดูว่ามันมีทางอื่นอีกไหม มันก็มีแต่สระน้ำหลุมศพ ขอดูก่อน นี่ก็หลุมศพ เอ้ย เอานี้หยิบได้ ให้เราไปขุดดินหรือเปล่าวะ
It's never not useful.
ขุดดินหรือเปล่า หรือตักน้ำมานี้ก็ไม่น่าใช่
Thirsty enough to drink that yet.
ขุดได้ไหม เนี่ยขุดได้
I think I want to start digging around.
เออ ฉันไม่อยากเริ่มขุดอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะหาทางมาเข้าบ้านได้เป็นอันดับแรกเหรอ
House first.
เอ้ยตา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 ย ไม่น่าจะงัดได้นะผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรอะ
What's this?
อะไรเนี่ย
Looks like there's some kind of pet door here.
เหมือนประตูที่เอาไว้ให้พวกหมาแมวเข้าออกเลยนะ
I tried it already. That's locked too.
ผมพยายามดูแล้วมันถูกล็อก ไว้
Who the hell ever heard of a locked dog?
มีใครบนล็อกนี่ล็อกประตู หมาแมวด้วยเหรอ
I have. My neighbor had one just like that.
มีสิ
It's used radio control.
เพื่อนบ้านของฉันมีประตูแบบนั้นเหมือนกันมันเป็นระบบควบคุมสัญญาณ
The dog wears a collar with a chip in it, so the door only opens when the dog gets close to it.
ระยะไกลน่ะ ประตูจะ เปิดต่อเมื่อหมาที่ใส่ปลอกคอเข้าใกล้ โอ้เจ๋งเลย
Every day's a school day.
การเรียนรู้นี่มันไม่มีวันสิ้นสุดจริง
All right, so
ๆ แล้ว
where's the dog?
หมามันอยู่ไหนอ่ะ อ่า <laughs> ก็ให้เราขุดตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้วบอกว่าเนี่ย โอ้โห โอเค นี่ขุดเลย
Hey, be careful.
เฮ้ย ระวังด้วยนะพวก
Digging up dead things isn't what it used to be, you know what I mean?
เผื่อไปเจอซากอะไรที่มันไม่ตายขึ้นมา
Yeah,
เดี๋ยวจะซวย กัน
I hear you.
เอ
What's buried down there?
อะไรถูกฝังข้างล่างนี่ล่ะ อืม ถอยไป น่าจะถูกฝังมาสักพักแล้ว
Whatever it is, it's been here a while.
Ew,
อื ม
I can smell it from here.
เออขนาดยืนไกลยังได้กลิ่นเลยอ่ะ
Gross.
Fine, honey. Come sit with me and Omid.
ทีมนาย มานั่งกับพวกเราตรงนี้สิ อย่าไปยุ่งเขา ทำงานเขาทำงานกันอยู่นะ อืม ชัดเลย
Oh, God, the smell.
พระเจ้ากลิ่นนี่มัน ต้มจืดดีๆนี่เอง <laughs> ขออนุญาตนะ เออ ฉันเอามันออกไม่ได้ นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
That is not cool.
โอ้นั่นไม่จริงเลย
Are you okay?
คุณโอเคนะ
Fine, honey.
แค่กลิ่นมันแย่ไป หน่อย
You sure you're...
I said I'm fine.
เออ ฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรไง ต้องกบคืนไหมเนี่ย กบคืนปะอ้าวมันไม่มีขึ้นให้เรากบวะมันได้แต่มอง ได้แต่มอง เออนี่ไง
Here goes nothing.
เอาแล้วนะ โอเคเยี่ยม
Yes! God damn!
สักทีสินะ แต่มึงก็ต้องดูแล้วยังไงกูว่าแล้วต้องให้คีเป็นนาย เห็นอะไรข้างในไหม
No.
ไม่เห็นอะไรเลย
It's been empty a while.
น่าจะล้างมาสักพักแล้วเนี่ย โอ้พวกนั้นก็มา
Whatever you're gonna do,
ถ้าคิดจะทำอะไรต้องรีบหน่อยแล้ว
Okay, let me see if I can reach up in
ลองดูหน่อยว่าเอื้อมไปได้
Be careful.
ถึงไหม ระวังด้วยนะ เฮ้ย
It's no good. I can't.
ไม่ได้ ฉันเอื้อมไม่ถึง
Here, let me try.
มาให้เถอะผมลองหน่อยผมว่าผมทำได้นะ
I think I can...
เอ้ยบ้าเอ้ยกลับมานี่ เอาอะเออ เห็นอะไรไหม ปลอดภัยไหม
Clem, are you okay? Say something!
ตอบหน่อย อ่า
Ta-da!
แต่แดนอย่าทำแบบเมื่อกี้นะ ดีมากเคม เธอควรถามฉันก่อน
Good work, Clem. But don't go shooting off like that without asking first, okay?
อย่าบุมบาม ทำอะไร ตามใจ เข้าใจไหม
I was just trying to help.
หนูก็แค่อยากช่วย เออ ฉันรู้
You're good.
เธอ เก่ง
Just had me worried there for a minute.
แต่เธอต้องทำให้คนอื่นกังวลอะเอา
Can we maybe have this conversation inside?
ไว้คุยกันข้างในดีไหม
My leg's starting to hurt like hell.
ฉันเริ่มปวดขาแล้วไม่ไหว
Looks okay from here.
ข้างในดูโอเคนะ
Everybody in.
เข้ามาเลยทุกคน อือหือ อือหือ
Uh,
Sorry.
อ่าขอโทษไม่ไม่ไม่เป็นไร
no, it's okay. Good.
ผมโอเค
Feel better already just being off my feet.
พอได้นั่งก็รู้สึกดีบ้างแล้วแหละ ขอบคุณมากเลยนะที่รัก
So, when were you gonna tell us about the radio?
เอาละ คุณคิดจะบอกเรื่องวิทยุ
Tell you what.
นั่นเมื่อไหร่ บอกเรื่องอะไรนะ
That it's working.
ก็วิทยุนั่นมัน
That there's someone else on the other end of that thing.
ไม่ได้พัง นี่ ใครสักคนคุยกับคุณ ในวิทยุนี่คุณไม่คิดว่าคน
You didn't think that might have been worth sharing with the rest of us?
อื่นควรรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
I was gonna tell you. Kenny and I only found out yesterday.
ฉันก็ กำลังหาจังหวะบอกคุณอยู่นี่แหละ
Both of you were keeping it from the rest of us.
อืม หมายความว่าพวกคุณรวมหัวกันปิดเรื่องนี้ไว้ไม่ให้รู้สินะ เยี่ยมเลย
Who gives a shit about the damn radio?
ใครสนเรื่องวิทยุนั่นล่ะ
I'm more worried about whoever it was out there ringing that bell, bringing the dead down on top of us.
ฉัน ห่วงตอนนี้คือไอ้คนที่มันสั่น ระฆังเรียกผีดิบมาลุ ม พวกเรามากกว่า
It's like they didn't want us to make it to the river.
เอ อ
What makes you think it's not the same person?
มันคงไม่อยากให้ เราไปถึงแม่น้ำเนี่ ยนะ อะไรคิดว่า
Whoever was on the radio was close enough to see us in the street.
มันไม่ใช่พวก เดียวกันนะ คนใน วิทยุ นั่นต้องอยู่
You can see anyone closer than the guy
ใกล้เรามากพอถึงจะเห็นเราอยู่บน ถนนได้นะ
Because that doesn't make a lick of damn sense.
เพราะนั่นมันฟังดูไม่เข้าท่าเลยยังไง
Why would they bring out the dead like that and then try to warn us about it?
ล่ะ มันสั่น ระฆังเรียก วอลเกอร์มา ลุมทั้งที่พวกเราก็คอย เอาวิทยุมาด้วยนะ
How much sense does anything make anymore?
ฉันว่าพวกเขาช่วยเรานะ
In case you haven't noticed, there's a lot of twisted folks out there these days.
พวกมัน ไม่มาดีแน่ พวกมันสะกดรอยตามเรา
At least the dead don't play games with you.
มันอาจจะปั่นหัวเรา
Whoever it is, seems like they're following us.
เออพวกมันเป็นใครไม่ สนใจ แต่เหมือนมันจะสะกด
I don't like being followed.
All the more reason to get on a damn boat where we can't be followed.
รอยตามเราอยู่ ก็เลยต้อง ขึ้นเรือแล้วนั่น ยังไงเล่า จะได้ไม่ต้อง โดนสะกดรอยตามฉันไม่ออกไปข้างนอกตอนนี้หรอกนะ
I'm not going back out there right Omid needs to rest.
โอมีต้องพักผ่อน ฉันเห็นด้วยกับเคนนี่นะ พักกันก่อน เราต้องตามหาชัก
I think we could all use a little time to rest up and gather our thoughts, Kenny.
เออต้องใช้เวลา ทบทวนหน่อยนะ เข้าใจ ปะ
At least until those walkers outside wander off and
อย่างน้อย ก็จนกว่าพวกผีดิบข้าง นอก
Omi's feeling better.
จะน้อยลง
You best feel better quick.
เออ
I ain't gonna wait around here too long.
ขอให้การดีขึ้นไวๆแล้วกัน ฉันไม่อยากติดอยู่ที่นี่นาน
Place seems secure at least.
อย่างน้อยก็ดู
I'll feel better when I know that for sure.
ปลอดภัยคงจะดีกว่านี้ถ้าเรา มั่นใจว่าปลอดภัย
We need to check the whole house.
จริงๆ ฉันว่าเราควรเช็คดูบ้านทางหลังนะ ก็ได้
You and me'll take the upstairs.
งั้นฉันกับนาย ไปดูชั้นบนส่วนลีนายดู
Lee, you've got down here.
ชั้นล่างนี่
Make sure you check every door, understand?
อย่าลืมเช็คให้ครบทุกประตูและหน้าต่าง เข้าใจไหม รับทราบ
Is there anything I can do?
มีอะไรให้หนูช่วยได้บ้างไหม
Thanks.
ขอบใจนะ
Hang out with Chris and Omid until I
ไปอยู่กับคิตต้าแล้วกัน เดี๋ยวฉันกลับมาลี
Mm, I'm sorry.
หนูขอโทษนะ
What for?
เรื่องอะไร
Through the door like that without checking first?
หนูบุมบามมุดประตูไปโดยไม่เช็คให้ ดีก่อนหนูดูโง่มากเลยใช่ไหม
I guess that was
Just ask me first the next time you're in the house with all the grown-ups, okay?
ครั้งหน้า ก็แค่ถามฉัน ก่อนเธอจะได้ฉลาดกว่าทุกใหญ่ทุกคนเลยเข้าใจปะโอเค ไป ได้เวลาที่ลุงต้องทำงานแล้ว น้อง ไอ้น้องเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นประตูที่เราเข้ามา มา ได้เวลาสำรวจ ได้เวลาสำรวจ ไมโครเวฟ
No power.
อืม มีไฟฟ้า เอ้ย หยิบได้ อะไรวะ ของกิน
I'm not that hungry. Besides, I need to finish checking the downstairs.
อ้าว แล้วก็นึกว่ามึงจะหยิบมา แล้วมันขึ้นมือให้หยิบทำไมวะ
I'm not that hungry.
อ้าว
Besides, I need to finish checking the downstairs.
อืมโอเคไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ มาละเช็คให้ทั่วเช็คให้ทั่ว ประตู ต้องทำงานด้วยโอ้ยวายเหรอ
Probably not the best idea right now. I need to stay frosty.
เอาก็เอามาก่อนก็ได้สักเออสักนิดนึงอะไรเงี้ย เอาละเอาละทุกคนเราจะเจอกับผีหรือเปล่า ยังเว้ยห้องส้วม
Nothing hiding in here.
โอเคไปประตูแรกไม่เจอครับ ประตูที่สอง นี่แหละ เอาแล้วนะเฮ้ย ยึบ อ๋อตู้เสื้อผ้าโอ้โหทำ เหมือนประตูเลย
All clear in here.
ไม่เจออะไรในนี้นะเคลียร์
Just one more to check.
เหลืออีกประตูหนึ่งอ้าวเวแล้วประตูใหญ่ ประตูใหญ่ เอาแล้วนะเว้ยเดี๋ยว นี่แหละผมว่า
Jesus!
เว้ยเลยอ่าโอ้โห
What? What happened?
อะไร โอ้โหแล้วมึง
It's nothing.
เออไม่มีอะไร แล้วใครใครใช้ให้มึงเอา
Nothing.
อะไรบ้านหลังนี้ประตูมันเป็นประตูเก็บของเหรอ
That much.
เอาละ ทีนี้
We should be okay here for
ไม่น่าจะมีอะไรละน่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่ง
at least until it quiets down outside.
อย่างน้อยก็จนกว่าข้างนอกจะสงบลง
Good.
เยี่ยม
Thanks.
ขอบคุณมาก
Is he okay?
เขาโอเคนะ
Yeah, for now.
ถ้าตอนนี้ก็โอ เคแต่ฉัน
I'm really worried his head might have gotten infected.
กังวลว่าเขาอาจจะติดเชื้อก็ได้
Don't suppose you turned up any meds while you were
ตอนเช็คบ้านไม่เจออะไรเลยใช่ไหม
Uh, just dog food.
ไม่มีอะไรเลย
And there's some whiskey in there.
มีแค่อาหารหมาแล้วก็วิสกี้ เอ้ยมันอาจจะเอามาล้างแผลได้หรือเปล่า
I was just asking Clementine if she knows who the man on the radio
ฉันกำลังถามคีเป็นไทยพอดีว่ารู้อะไรเก็บผู้ชายในวิทยุบ้างหรือเปล่า
is. It's okay. Who is he?
พวกบอกพวกเรามาเถอะเขาเป็นใครเหรอ
What does he want?
อื ม
Go ahead, Clem. It's okay.
เรามาได้เลยเคมไม่ต้อง กังวล
You're not in any trouble.
ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
It's just a friend.
เขาน่าจะเป็นเพื่อน
I don't think he wants to hurt us.
หนูไม่คิดว่าเขาทำอะไรจะ ทำร้ายเรานะเขาพูดอะไรกับหนู
What has he been saying to you?
บ้างอะ
What have you been saying to him?
หนูเคยบอกอะไรเขาไปบ้าง
I told him I was trying to find my parents and that they were in Savannah.
หนูเคยบอกว่าหนู กำลัง พยายามตามหาพ่อแม่อยู่สวานา
He really seems nice.
เขาดู ใจดีจริงๆนะ
I think he wants to help me find them.
หนูคิดว่าเขาพยายามช่วยหนูตามหาพวกเขาคี
Clementine,
วินายฉัน
honey, trust me, that's not what he wants.
เชื่อนั่นเถอะ แม่หนู
He...
เขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเขาลี่อะไรวะ
Lee?
กูกำลังฟังเลย
Lee, you need to get up here now.
คุณต้องขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวนี้เลย
What's wrong?
เกิดอะไร ขึ้น
It's Kenny.
เคนนี่อ่ะ
Kenny said he
เคนนี่บอกว่าเขาได้ยินเสียงอะไรข้างบนก็เลยขึ้นไปดู
He's up there?
เขาอยู่บนนั่นเหรอ
I can't get him to come down.
ผมทำให้เขาลงมาไม่ได้
Stay here.
นายอยู่นี่แหละ ไปโหแล้วทำไมต้องแบบช้าๆด้วยวะ ช้าๆทำไมอ่ะแบบปุ๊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 บไปเลยไม่ได้เหรอ <laughs> อ้าวแล้วมันก็คัดซีนด้วยนะโอ้ อ้าว
Kenny?
แค่นี้เหรอ อะไรอ่ะเห็นอาทิตย์อัสดงหรือยังไง
Kenny.
เฮ้ย
You okay, man?
เป็นไรไม่พวก
Oh, Jesus.
โอ้เวนแหละ
The hell is that?
อะไรกันวะเนี่ย
Oh, my God.
พระเจ้า โอ้นึกถึงไอ้ดักเลยใช่ไหมอ่ะมันนึกถึงไอ้ดักเหรอเนี่ยเหมือนไอ้โอ้เหมือนลูกมันมากเลยอ่ะ ก็คือ ว้ายดูเหมือนดักเลยนายว่าไหม
It's just a kid.
ก็แค่เด็กคนหนึ่งอะ
Hell happened?
ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับเขาที่นี่กันแน่นะไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกเขาน่าจะขึ้นมาหลบหนีแล้วก็หิว
To death.
ตายเหรอ
Jesus.
โอ้ยเวรแน่
I don't know if I can.
ฉันไม่รู้
Couldn't do it.
ว่าจะทำมันได้ไหมลีฉันไม่เคยทำมันมาก่อน ตอนนี้ก็เหมือนกันเฮ้ย ฉันจะจัดการไว้เอง
I can't ask you to do this, man.
ไม่เป็นห่วง
I'll take care of it,
อืม
like I did before.
เหมือนที่เธอเคยทำมา
Are you sure?
แน่ใจนะ
I guess we'll find out.
ก็มาดูกัน
This must have been where he slept.
นี่คงจะเป็นที่นอนเขาสินะ มา จะจัดการนายหนุ่ม
Poor kid must have tried to hide
เด็กน้อยน่าสงสารคงพยายามแอบอยู่บนนี้จนหิวตายสินะ
stuff. This could be Clementine.
นี่จะกลายเป็นคลีเมนไทน์ก็ได้ถ้าฉันไม่ได้เจอเธอ ขอโทษนะเพื่อน เราจะ โอ้เศร้าจัด
I'm sorry.
ลาก่อน อืม
We should bury him.
เราควรไปฟังเขานะ
I'll take care of it.
ไว้ฉันจะจัดการเอง หลีผู้แบกทุกอย่างจริงๆนะ โอ้โห ทั้งเจอเรื่องแฟนนอกใจ ทั้งมาเจออะไรแบบนี้แล้วแม่งต้องทำอะไรคนเดียวหลายอย่างผมเห็นใจมันเลย จริงๆ เฮ้ย ผีหลอกปะเนี่ยเว้ย
Hey!
เฮ้ย
Hey!
ไอเวน แม่งไปแล้ว
Who are you? What the hell do you want from us?
แกเป็น ใคร ต้องการอะไรจากเรา
Lee, what's going on?
มีอะไรเหรอ มีคนกำลังแอบมอง
I saw someone standing there by the fence, watching us.
แล้วก็มองมาที่เรา
Walker?
No,
วอลเกอร์ไม่
too fast.
มันเร็วมาก
Took off like a bat out of hell when I spotted him.
พอฉันเห็นมันก็วิ่งไปเลย
Was it a man or a woman?
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
Didn't get a good enough look.
What does it matter?
สำคัญด้วยเหรอฉันสงสัย
I'm wondering if it's the same guy who's been following us.
ว่า ใช่คนที่สะกดรอยตามเราหรือเปล่าไงในวิทยุอ่ะ
The guy on the radio.
Kenny?
I'm fine.
แค่นี้
I just...
เออฉันนะแค่
I'm fine. What's all the ruckus?
Lee saw someone watching us from outside the gate.
ว่าแกเมื่อกี้ เสียงอะไร ลีเห็นใครแอบมองเรามาจากข้างนอกอะอะไรนะ ใครวะ
Can't be sure. They ran off before I could get a good look.
ไม่รู้ มันวิ่งไปก่อนที่ฉันจะเห็นหน้ามัน ชัดอะ
I don't like this one bit.
ผมว่า
Not one bit.
ไม่ชอบแบบนี้เลย
Me either.
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน
Walkers are one thing, but the thought of someone out there actually stalking us.
แค่ พวกผีดิบก็ปวดหัวจะแย่แล้วเนี่ย โอ้โห แถมยังมีคนสะกดรอยอีก
All right, that's it. We've stuck around here long enough.
โอ้โห พอกันที
It's time to get back on track.
เราติดอยู่ที่นี่นานเกิน ไปแล้วถึงเวลา จริงจังกันสักที
Time to get down to the river and find ourselves a boat.
เราต้องไปกันที่ แม่น้ำ แล้วก็ขึ้นเรือ
I don't know if Omid's well enough to leave.
ฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้โอมิจะเดินทางไหวไหม
Well, he better get ready, because I'm going down to River Street right now to find a boat.
เขาควร เดินไหวได้แล้ว เรา ออกไปเร็วตอนนี้เรา
As soon as she's ready to go, we are moving out.
เออหา เสบียง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราควรรีบไป
We did check the house to make sure it's secure.
เราเช็คดูความปลอดภัยของ บ้าน
We didn't really toss the place.
แต่ยังไม่ได้เช็คอย่างอื่นให้ดี ทั้งนี้ทั้งนั้น
Low on food, water, meds, ammo.
น้ำอาหารยา แล้วก็ก ระสุน
We should make sure there's nothing here we can use before we move out.
เราจะไม่เหลือแล้วนะ เราต้องหา อะไรในบ้านที่ใช้งานได้
You search it if you want.
นาย
I'm done with this house.
อยากหาก็หาไป
We came to this city to find a boat, and that's just what I'm doing.
ฉันไม่ไหวกับบ้านนี้ แล้ว เรามาเมืองนี้เพื่อหาเรือ สิ่งที่ต้องการคือเรือ
Maybe it's not such a bad idea to check the basement.
เท่านั้นผมว่ากลับไปหาของในบ้านก่อน
I said I'm done with this house.
บอกว่าไม่ไหวกับบ้านแล้วนี่ไงวะ เวรละ ไอ้นี่แม่งมันเหมือนเป็นหัวหน้าเลยวะ ทั้งๆที่มึงก็แทบจะไม่ ตัดสินใจสำคัญอะไรเลย เออ
We Can do both. Ben.
งั้นเราหาทั้งคู่ได้เบน่า
Around the place.
ตรวจสอบบ้านครั้งสุดท้ายดูว่ามีประโยชน์อะไรก็หยิบไปให้หมด ฉันกับเคนนี่
River to get us a boat.
จะไปหาเรือที่แม่น้ำก่อน
Can't I come?
เดี๋ยวก่อนหนูขอไปด้วยได้ไหม
Mom and Dad can't be far
พ่อกับแม่น่าจะอยู่แถวๆนี้
We can look for them on the way to the river.
บางทีเราอาจจะเจอพวกเขานะ ช่วยอยู่ที่นี่เถอะ
Clem, honey, I, I think it'd be best if you stayed here with Ben.
ฉันคิดว่า มันจะดีสุดถ้าเธออยู่กับเบน
Watch out for old
ฉันอยากให้เธอดูแลโอมิด้วย
them get
แล้วก็คิตต้า
You said I'm supposed to always
โอเค คุณเคยบอกหนูอยู่ใกล้ๆเอาไว้ไม่ใช่เหรอ
It's just
ฉันรู้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
Sometimes we
บางครั้ง
put aside
เราต้องละสิ่งสิ่งที่ต้องการเพื่อส่วนรวม
Don't worry.
ไม่ต้องคิดมาก
Before you know it, okay?
เข้าใจไหม
Okay.
อืม
Daylight's burning.
แล้วก็เถอะ
Grab my gear
ฉันจะไปหยิบของแล้วเราไปกันได้แล้ว เอาเถอะเคม ไปดูโอมิกันว่าต้องการอะไรเพิ่มไหม เอาวะ
So you're just gonna leave me on
คือจะทิ้งผมไว้นี่จริงๆเหรอ มึงทิ้งคิมนายอ่ะ เออ
No offense, Ben, but
อย่างน้อยนะเบน แต่ฉันรู้สึกปลอดภัยถ้านายอยู่ที่นี่
Not take offense to that.
ผมจะไม่ให้ ผมไม่ให้น้อยใจได้ไง เออ เห็นผมเป็นเด็กอยู่นั่นแหละ
Great. Just great.
เยี่ยม ไปเลยขอบคุณมากสำหรับความมั่นใจนี้ ความมั่นใจ
You got a long
มาจากการกระทำนายมีหนทางอีกยาวไกลที่เรียกความมั่นใจกลับมานะ ครับ ผมเข้าใจ โอ้ทิ้งคิมนายตอนนั้นอะโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัด อี พี จบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกัน อี พี หน้าครับ เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปขอบคุณ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling.